สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เข้ามาลอกกาบอ้อยนะครับ และก็มี เท่าที่มีคำถามมาว่า ทำไมต้องลอกกาบอ้อยนะครับผมก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดู กันนะครับ ดูชัดกันหรือเปล่า นะครับจะให้เพื่อนๆมาดูไอ้ตัวร้ายนะครับไอ้ตัวร้าย นี่ เห็นไหมครับ อ่านี่คือไอ้ตัวร้ายเลยนะครับ เนี่ยครับ ทำไมถึงต้องลอกกาบอ้อย อ่านี่ เห็นไหมฮะตัวขาวๆตัวขาวๆ แล้วก็ไอ้ตัวดำๆเล็กๆนะครับที่มันอยู่กันเป็นฝูงเป็น อ่าหมื่นๆแสนๆตัวเนี่ยครับ เนี่ยครับคือเพลี้ยนะครับ อ่า เนี่ยครับถ้าเราไม่ลอกกาบ เนี่ยครับโดยเฉพาะหน้าฝนนะครับฝนตกทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยครับนี่คือไอ้ตัวร้ายเลยนะครับ เพลี้ยคือมดมันจะขนเพลี้ยมาจาก อ่าข้างล่างนะครับไอ้ช่วงหน้าแล้งเนี่ยมันจะอยู่ที่โคนอ้อยเรา มันจะอยู่ที่กออ้อยเรานะครับแต่พอหน้าฝนฝนตกทุกวันมันอยู่ในดินไม่ได้นะครับ มันก็ขน อ่าพักพวกมันนะครับมดมันก็ขนพักพวกมันขึ้นมาอยู่ที่ อ่า กาบอ้อยเรานะครับแล้วก็ ไอตัวเนี้ยมันจะดูดน้ำเลี้ยงอ้อยนะครับจะดูดน้ำหวานอ้อยของเรานะครับ ทำให้อ้อยแคละเกล็นนะครับไม่โต อ่าบางต้นเนี่ยโคนใหญ่ปลายเล็ก ที่เราจะเจอมาบ่อยๆนะครับ โคนนี่ขึ้นมาอุดมสมบูรณ์แต่พอไอ้พวกนี้มาอยู่ที่อ่าปลายอ้อยยอดอ้อยเรียกว่า อ่าช่วงที่อ้อยของเราอ่อนๆนะครับ ก็คือไอ้ ลำอ่อนๆเปลือกอ้อยอ่อนๆมันก็จะดูดน้ำเลี้ยงนะครับ ดูดน้ำเลี้ยงจากอ้อยเราเนี่ยครับ โอ้โหวันนี้ก็ ปอกมาได้นิดหนึ่งไม่มากนะครับก็ ไอ้นี้เป็น อ้อยที่ว่า อ่าผมเคยถ่ายเพื่อนๆดูที่มันตัดข้ามแล้งไว้นะครับตอนนี้ก็อายุก็ตั้งแต่เริ่มตัดมาตอนนี้ก็ห้าเดือนแล้วนะครับก็มาทำการลอกกาบ อันนี้ลอกเป็นครั้งที่สองนะครับครั้งแรกนี้ลอกไปแล้วตอน อ่าตอนมันเล็กๆตอนอายุสามเดือน ตอนนั้นนะครับเมื่อคลิปก่อนตอนที่ อ่าผมถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับตอนนี้ก็ เริ่มโตขึ้นมาหน่อยนะครับเริ่มโตขึ้นมาหน่อย นะครับแล้วก็ มันก็หลังจากที่ผ่านแล้งมาก็ได้น้ำฝน นะครับก็ฝนตกมาเป็นเดือนแล้วนะครับ ก็มันก็ทำให้อ้อยเนี่ยสดชื่นขึ้น ก็ได้พอมีลำให้เรากันบ้างเนี่ยครับ แต่ว่า อ่ารุ่นนี้จะไม่สวยนะครับอ้อยจะไม่สวยไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่า มันติดแล้งมากๆติดแล้งมากๆแล้วก็มันเป็นอ้อย เป็นอ้อยตอนะครับไอเนี้ยเป็นอ้อยตอคือตอที่เก้าแล้วนะครับ ตอที่เก้าแล้วก็ อาจจะไม่อุดมสมบูรณ์เหมือนกับอ่าตอแรกๆนะครับ แต่ทีนี้มันก็ ยัง ยังพอมีลำ ให้เราได้ ได้ใช้งานอยู่นะครับก็ยังพอมีลำอาจจะขี้เลี้ยวขี้เหร่ไปบ้างไม่สวย แต่ก็พอยังฝืนๆนะครับพอยังมีลำ แต่ว่ามันมีปัญหาเนี่ยครับถ้าเราไม่มาลอกกาบเราก็จะไม่รู้ โอ้โหเจอผมเนี่ยตอนนี้คันทั้งตัวแล้วนะครับ คันเลยเพราะว่ามันอยู่ทุกกอเลยครับมดกับเพลี้ย ทุกกอเลยจะมากจะน้อยเนี่ย แต่ว่ามีทุกกอเลยนะครับเพราะว่าฝนมันตกติดติดกัน ฝนตกติดติดกันหลายวัน นะครับก็เนี่ยมดมันขนเพลี้ย ก็มาอยู่ที่ลำอ้อย นะครับอยู่ที่ลำอ้อย มดเยอะมากนะครับมดเยอะมากเลย นะครับ เวลาลอกกาบก็หล่นใส่แล้วก็มันกัดสุดยอดเลยนะครับ เนี่ยครับเพลี้ยจะอยู่ มากบ้างน้อยบ้างนะครับตอนนี้ก็อยู่ทุกกอ นะครับไอตัวลายเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นตัวแบบนี้นะครับ นี่มันจะดูดจากข้ออ่อนมันจะดูดน้ำเลี้ยงจากข้ออ่อนเนี่ยครับ ส่วนมากก็จะอยู่ในแต่ละข้อแต่ละข้อนะครับจะอยู่ในแต่ละข้อเนี่ยฮะมันก็ดูด น้ำเลี้ยงอ้อยเรา นะครับลายจริงๆนะครับไอตัวลายก็เรียกว่าไอตัวลาย นะครับ เนี่ยจะให้เพื่อนๆได้ดูกัน ว่า ทำไมเราถึงต้อง ลอกกาบอ้อย นะครับ สำคัญเลยนะครับเพราะว่า เนี่ยครับถ้าเราไม่ ไม่ลอกมันก็ทั้งมดทั้งเพลี้ย นะครับก็จะฝังตัวอยู่ในกาบอ้อยเรานะครับ อันนี้พอเราลอกกาบ ลอกกาบไปมันก็ ที่เพื่อนๆไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่า มันก็หนีมดก็หนีแล้วก็ เพลี้ยที่พอเราลอกกาบปุ๊บบางบางตัวบาง อ่าส่วนมันก็หล่นลงไปที่พื้นนะครับแต่นี่เหมือนต้นนี้ยัง ยังเกาะอยู่อีกเยอะนะครับ ยังเกาะอยู่อีกเยอะเห็นไหมฮะโอ้โหเป็นยวงเลยนะครับเนี่ย นี่นี่นี่ และที่เพื่อนๆเห็นนะครับอ้อยของเราเนี่ย ทำไมสีมันถึงได้เป็นแบบนี้นะครับเนี่ยดูสี อ่าเปลือกอ้อยสีเปลือกอ้อย ทำไมเป็นแบบนี้ไอ้นี้คือเยี่ยวคือขี้มันนะครับเยี่ยวขี้ของพวกเพลี้ยพวกมดนะครับที่ว่า อ่ามันมันขี้ลงไปแล้วก็ มันเป็นคราบที่ว่าอ้อยของเราเนี่ยครับเนี่ยทำให้เป็นคราบดำๆเนี่ยครับ คราบดำๆนี้คือขี้ของเพลี้ย นะครับเยี่ยวของเพลี้ยมันเป็นเมือกเมือกนะครับเป็นน้ำเมือก อ่าไหลลงไปเกาะที่ว่าอ้อยของเรานะครับทำให้อ้อย อ่าสีของกาบเอ้ยสีของเปลือกอ้อยเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ อ่า จากที่ว่าบางทีแทนที่ว่าจะสีสวยๆนะครับ เปลือกเหลืองๆก็จะกลายเป็นคราบแบบนี้นะครับ นี่ครับร้ายมากๆเลย ไอ้นี่เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวจะจัดการฆ่ามันนะครับ เดี๋ยวจะฆ่ามันแต่ว่านี่ถ่ายเพื่อนๆได้ดูก่อน แต่ผมไม่ไม่ไม่ได้ใช้ยาอะไรนะครับ ไม่ได้ใช้ยา เพราะว่า อ้อยก็โตแล้ว นะครับ ไม่ได้ใช้ยาอะไร แต่ว่านี่ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูก่อนว่าเนี่ย ทำไมเราต้องลอกกาบอ้อย นะครับ เนี่ยครับถ้าไม่ลอกก็เป็นแบบนี้เราเราก็ต้องการลอกให้มันยืดปล้องนะครับ แล้วก็ปล้องให้มัน ให้มันปล้องขยาย ขยายแล้วก็ยืดปล้องให้ปล้องมันยาวขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ลอกก็ เนี่ยครับ อย่างที่ว่าเนี่ยครับคือทั้งมดทั้งเพลี้ยทั้งหนอน นะครับ ก็จะมารวมกันที่อ้อยของเราทั้งหมด ก็ปอกไปได้นิดเดียวนะครับ วันนี้ก็ได้ไม่มาก เพราะว่าแบบ อุปสรรคคือมดครับ มด นะครับ ยังมีอีกเยอะฝั่งนั้นยังไม่ได้ลอก มดมากจริงๆนะครับ เป็นมดคันด้วยนะครับ มดคัน ถ้ามดไม่คันไม่เป็นไรครับ ไอ้นี่มันกัดโอ้โหสุดยอดเลย อ่าเนี่ยครับดูแต่ละกอแต่ละต้นนะครับเพื่อนๆครับ นี่ ผมว่า ทั่วทั้งแปลงนะครับ ทั่วทั้งแปลงเนี่ย <laughs> นับไม่ถ้วนว่าจะกี่ล้านตัวละครับ มดก็ไม่รู้กี่ล้าน เพลี้ยก็ไม่รู้กี่ล้านนะครับ เนี่ยถ้าปล่อยให้รกแบบนี้นะครับ ผมก็ลอกกาบไปเมื่อ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ เดือนที่แล้ว อ่ามันก็เนี่ยครับ อ้อยหนึ่งเดือนเนี่ยก็มันก็เริ่มรกแล้วล่ะครับ เราต้องเข้ามาลอกบ่อยๆนะครับ ลอกบ่อยๆลก ผมก็ย้ำเตือนตลอดนะครับสำหรับคนที่ปลูกอ้อย นะครับ ก็ย้ำเตือนกันตลอดว่าให้อ่าขยัน ลอกกาบหน่อย นะครับ ถ้าสมมติว่า อ่าเราปลูกต้องการที่ จะขายลำหรือว่าขายน้ำเองแบบนี้นะครับ ก็ต้องลอกบ่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า ปลูกเพื่อที่จะขายท่อนพันธุ์นะครับไอ้นั้นก็ บางทีก็ไม่ต้องลอก นะครับ ก็มันแล้วแต่ความจำเป็นของแต่ละคน นะครับ เพราะว่าถ้าขายท่อนพันธุ์มันก็ เอ่อ เราก็ต้องรักษาตา ตาอ้อยนะครับ ให้มันสดเพื่ออ่าให้มันอยู่ในกาบนะครับ ตามันก็จะได้สด นะครับ แต่ว่าถ้าจะปลูกคั้นน้ำก็ก็ต้องขยันลอกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับไอ้นี้ หวังว่าคงจำกันได้นะครับก็ ไอ้นี้เป็นตอที่เก้านะครับที่ ผมเคยถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ดูว่าการ ตัดอ้อยข้ามแล้ง ไม่ให้มันตายนะครับตัดยังไงตอนนี้นะครับมันก็ ก็รอดขึ้นมานะครับ ก็รอดได้น้ำฝนก็ฟื้นขึ้นมา แต่ก็ลำ อะไรก็ ไม่เยอะนะครับลำไม่เยอะเพราะว่ามันติดแล้งมานาน ก็เฉลี่ย ในแต่ละกอ ก็เฉลี่ยแล้วก็ได้ก็ประมาณสิบลำ นะครับได้ประมาณสิบลำแต่ก็ ก็อาจจะมีหน่อหน่อใหม่ๆขึ้นขึ้นมาบ้างนะครับขึ้นมาเรื่อยๆหน่อใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับเราก็ ก็ต้องอาศัยหน่อ หน่อใหม่ หน่อใหม่ไอ้ที่มันขึ้นมาตอนตอนแล้งนะครับมันก็ขึ้นมาไม่หน่อมันไม่มากมีอยู่ไม่กี่หน่อนะครับก็ต้องอาศัยตอนนี้ครับมันก็ได้ฝนได้อะไร ก็หน่อใหม่ก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็คงจะได้ ก็เฉลี่ยว่า ก็ประมาณสิบกออ่าสิบสิบต้นสิบลำ นะครับ บางกอก็อาจจะไม่ถึงนะครับบางกออาจจะไม่ถึงบางกอก็ขี้เล บางกอก็ก็พอดูได้ก็พอมีลำให้ นะครับก็พอมีลำให้บ้าง นะครับ แต่ถามว่า สวยไหมรุ่นนี้ ก็ก็ไม่สวยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตอที่เก้าแล้วแล้วก็ ตัดแล้วมันติดแล้งด้วยก็จะให้สวยงามแบบ แบบอ้อยตอนแรกๆอันนี้มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ครับผม ก็มาถ่ายวันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับโอ้โหมดแบบเห็นไหมฮะมด อลังการงานสร้างมาก นะครับ เนี่ยครับอ้อยแทนที่จะลำสีเหลืองนะครับ แทนที่จะลำสีเหลืองเนี่ยมันกลายเป็นลำสีแบบนี้เลยนะฮะเนี่ยดู นะครับผลของเพลี้ยของมดเนี่ยครับ ลำอ้อยจะไม่สวยเลยนะครับสีแบบนี้เลย เห็นไหมฮะธรรมดาเนี่ยก็คืออ้อย ห้าเดือนแบบนี้นะครับมันก็จะเริ่มเหลืองกันแล้วนะครับเริ่มเหลืองมาจาก จากโคนนะครับมันก็จะเริ่มเหลืองแล้วเพราะว่าเราลอกกาบไปแต่นี่สีมันไม่เหลืองนะครับเพราะว่า อ่ามันมีพวกเยี่ยวพวกขี้เพลี้ย ห่อหุ้มอยู่ นะครับมันก็อยู่เปลือกข้างนอกก็ทำให้สีอ้อยเป็นแบบนี้นะครับเลอะเทอะอยู่แบบสกปรก นะครับอันนี้ต้องขยันลอกนะครับ ขยันลอกแล้วก็ให้ลำอ้อยของเราได้โดนแดด อ่าโดนแดดโดนน้ำฝนมันก็ช่วยกระชาก อ่าเนี่ยครับพวกขี้เพลี้ยพวกอะไรแบบเนี้ย ได้ออกไปบ้างนะครับแต่ถ้าเราไม่ลอกเลยเนี่ยมันก็ มันก็จะสกปรกอยู่แบบนี้นะครับจะสกปรกอยู่ แต่ลอกอะไรออกไปตากแดดสักพักก็ก็จะเริ่มเหลือง นะครับก็จะเริ่มเหลือง เอาละครับ เพื่อนๆครับก็ เล็กๆน้อยๆนะครับก็มาพูดคุยกันว่า ทำไมเราต้องลอกกาบอ้อยเนี่ยนะครับ สำคัญสำคัญมากๆนะครับ หนึ่งให้อ้อยขยายลำ ให้อ้อยขยายปล้องนะครับ แล้วก็เนี่ยครับโดยเฉพาะหน้าฝนแบบนี้ก็คือป้องกันพวกมดพวกเพลี้ย นะครับที่ มาขึ้น มาทำลายอ้อยนะครับเราก็จำเป็นต้อง ลอกกาบให้มันนะครับ เอาละครับเพื่อนๆครับก็เดี๋ยวทำงานกันต่อนะครับดูกันแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ